พบกับ Happy Phaeng นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถแท็กซี่นะครับ นี่ของกรุงเทพนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็แกะเสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูตาข้างหน้ากันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาโตโยต้านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟ นี่เป็นไฟ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่เป็นไฟตัดหมอก นี่เป็นสเกิร์ตสีดำครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือ เขียนว่าแท็กซี่นะครับ แท็กซี่ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม แท็กซี่นะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า 1584 นะครับ เป็นเบอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าสหกรณ์มาจอเล็ตนะครับ ขออภัยพูดผิดไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ จะเขียนว่ามจ 1964 นะครับ ก็จะเป็นทะเบียนของเขาครับ ส่วนตรงนี้ข้างล่างจะเขียนว่ากทมครับ มารีวิว ตรงนี้ก็เขียนว่าสหกรณ์มาจอเล็ตนะครับ แล้วก็มจ 194 นะครับ แล้วก็เขียนตรงนี้ว่ามจ กทมนะครับ ขออภัยพูดผิดอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตาโตโยต้าครับ นี่ตาโตโยต้า แล้วก็ไฟครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นไฟ แล้วตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า อันนี้ครับ เขียนว่าโตโยต้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไฟข้างท้ายอะครับ เนี่ย นั้นก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่อง Happy Phaeng ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย